สวัสดีครับ ผมอภิชาติอนุกุลเวช แผนกวิชาอิเล็กทรอนิกส์วิทยาลัยเทคนิคชลบุรี จะมาพูดในหัวข้อการใช้บริการแบบกลุ่มเมฆเพื่อการศึกษา ประเด็นที่เราจะมาพูดถึงกันก็จะเป็นในเรื่องของความหมายของ การประมวลผลแบบกลุ่มเมฆ หรือที่เราจะเรียกกันคำว่า Cloud Computing เราจะมาดูถึงประเภทของบริการคลาวด์ที่ใช้อยู่ปัจจุบันว่า มีกี่แบบกี่ประเภท จะมาดูในเรื่องของโครงสร้างของระบบในของคลาวด์ปัจจุบันนี้ว่ามี ระบบอะไรบ้าง รวมทั้งประโยชน์ที่เรานำ Cloud Computing มาใช้ รวมทั้ง การใช้ Cloud Computing เพื่อการศึกษา ประเด็นต่างๆเหล่านี้ ก็จะพูดถึงในเรื่องของความหมายของการประมวลผลแบบกลุ่มเมฆว่าคืออะไร คำว่าการประมวลผลแบบกลุ่มเมฆที่เรารู้จักกัน เราจะเรียกสั้นๆว่า Cloud หรือมาจากคำว่า Cloud Computing หลายคนคงจะปฏิเสธไม่ได้ ว่าไม่รู้จัก Cloud แต่หลายคนก็จะนึกถึง Cloud ในกรณีที่ว่าทำการ เก็บข้อมูล โดยทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นการดาวน์โหลดหรืออัปโหลดขึ้น Cloud อย่างเช่นจะเป็น iCloud จะเป็น Google Drive หรือจะเป็น OneDrive เหล่านี้เป็นเพียงบริการอย่างหนึ่งที่เรียกว่า Cloud Storage เพียงเท่านั้น แต่จริงๆแล้วการใช้ Cloud มีความหมายแบบนี้ครับ Cloud Computing หรือเรียกว่าการประมวลผลแบบกลุ่มเมฆก็คือเป็นการที่เราใช้ ซอฟต์แวร์ ระบบและทรัพยากรของเครื่องคอมพิวเตอร์ ของผู้ให้บริการผ่านอินเทอร์เน็ต โดยที่เราสามารถที่จะเลือกใช้ตามความต้องการของเรา และเราสามารถที่จะเข้าถึงคลาวด์จากที่ไหนก็ได้ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเซตระบบขึ้นมา เพียงแต่ว่าเราจะเรียกใช้ จากคลาวด์เท่านั้นเอง ในการที่แบ่งประเภทของการบริการคลาวด์ในปัจจุบันนี้จะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทก็คือ Software as a Service หรือเรารู้จักกัน SaaS Platform as a Service หรือที่เรารู้จักกันก็คือ PaaS และสุดท้ายก็คือ Infrastructure as a Service หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า IaaS ทั้ง 3 บริการนี้มีรายละเอียดเป็นยังไง เรามาดูกันนะครับ อย่างอันแรกก็คือเป็นบริการที่เราเข้าถึงได้มากที่สุดก็คือเป็นในเรื่องของการบริการทางด้านซอฟต์แวร์ หรือ Software as a Service อย่างที่เราเห็นได้ บ่อยก็คือบริการของ Google หรือ เป็นบริการของ Adobe อะไรต่างๆ เหล่านี้เป็นต้น ซึ่งจะมีทั้งเสียตังค์และไม่เสียตังค์ ส่วนบริการอันที่ 2 ก็คือจะเป็นบริการที่ใช้สำหรับในการพัฒนาซอฟต์แวร์ หรือที่เรียกว่า Platform as a Service เหล่านี้ยกอย่างได้ก็คือ Google App Engine Force.com หรือ Salesforce.com เหล่านี้ใช้สำหรับนักพัฒนาที่ต้องการพัฒนาซอฟต์แวร์ที่เป็นคลาวด์ ส่วนอันสุดท้ายเป็นบริการโครงสร้างระบบ Infrastructure as a Service ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่ทำการติดตั้งทางด้านคอมพิวเตอร์ เครือข่ายคอมพิวเตอร์ รวมทั้งการบริการทางด้านฮาร์ดแวร์ต่างๆ ที่เราจะเห็นได้ก็คือจะเป็นของ Microsoft Azure Gogit Load Balance Firewall แล้วก็ Analytics เป็นต้น โครงสร้างของระบบ Cloud Computing มีการแบ่งอย่างไรกันบ้าง ในที่นี้จะพูดถึงการแบ่งเป็น 3 ประเภทก็คือ Cloud ส่วนตัว Cloud ส่วนตัวหมายถึงเป็น Cloud เฉพาะองค์กรที่จัดทำขึ้นมา ที่ใช้สำหรับในการทำงานเฉพาะองค์กรนั้นๆ ซึ่งองค์กรก็จะมีหน้าที่ในการติดตั้งระบบอะไรทั้งหมด แล้วก็ให้บุคคลในองค์กรได้ใช้บริการจากคลาวด์ส่วนนี้ ซึ่งบุคคลทั่วไปไม่สามารถใช้ได้ ส่วนที่ 2 ก็จะเป็น ระบบคลาวด์แบบสาธารณะ หรือ Public Cloud คลาวด์แบบนี้เราจะเห็นบริการโดยทั่วไปจากผู้ให้บริการ บริการของแบบสาธารณะก็คือ เป็นของผู้ให้บริการที่จัดทำคลาวด์ส่วนนี้ขึ้นมา แล้วก็เอามาให้ใช้แบบเสียตังค์ก็ไม่เสียตังค์เช่นของ Google เป็นต้น แบบที่ 3 ก็จะเป็นคลาวด์ที่เรียกว่าลูกผสมหรือ Hybrid Cloud Hybrid Cloud ก็จะประกอบไปด้วยคลาวด์แบบส่วนตัวคลาวด์แบบ สาธารณะ มาผสมผสานในการใช้งาน การทำงานอาจจะอิสระต่อกัน แต่ก็มีบางส่วนที่มาทำงานร่วมกัน และแบบสุดท้ายก็จะเรียกว่า Community Cloud ก็จะเป็นคลาวด์ที่จัดทำมาเฉพาะกลุ่มสำหรับในองค์กรนั้นๆ เพื่อมีไว้สำหรับในการแก้ปัญหาเฉพาะองค์กร ประโยชน์ของคลาวด์ที่ นำมาใช้ก็จะมี ในแต่ละด้านดังนี้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือ การใช้คลาวด์จะทำให้ลดต้นทุนทางด้าน IT ถ้าสมมุติว่าเราไม่ลงทุน ในการที่จะ ทางด้านฮาร์ดแวร์เราก็ไม่สามารถที่จะใช้ประโยชน์เต็มที่จากเครือข่ายคอมพิวเตอร์ได้ เพราะนั้นเวลาที่เราจะ ทำงานที่มีลักษณะงานที่ใหญ่ ๆ เราอาจจะต้องลงทุนทางด้านคอมพิวเตอร์ ทางด้านเครือข่าย อุปกรณ์ต่างๆ เป็นจำนวนมากมาย ซึ่งในแต่ละปีเราอาจจะใช้บริการ ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้น ถ้าเรามาใช้บริการจากคลาวด์เราสามารถที่จะเพิ่มหรือลดความต้องการตรงส่วนนี้ได้ จึงถือว่าลดต้นทุนทางด้าน IT ส่วนที่ 2 ก็คือเป็นเรื่องของความสะดวกในการเข้าถึงทรัพยากร อย่างที่บอกไว้ว่าเราสามารถเข้าถึงคลาวด์ได้ทุกที่ทุกเวลา เราสามารถที่จะใช้อุปกรณ์ใด ๆ ในการเข้าถึง คลาวด์หรือข้อมูลที่เราเก็บไว้ในคลาวด์ได้ ซึ่งจะเพิ่มความสะดวกมากมาย ยกตัวอย่างเช่น เรามีโทรศัพท์มือถือ แล้วเราต้องการให้ข้อมูล ของเราสามารถเข้าได้ทุก อุปกรณ์ที่เรามี ลักษณะนี้คลาวด์เท่านั้นที่จะสามารถเป็นคำตอบได้ ส่วนต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ การยืดหยุ่นในการให้บริการ อย่างที่บอกไว้ว่าความต้องการในการใช้งานของเราอาจจะไม่เหมือนกัน บางครั้งเราต้องการใช้งานข้อมูลบนคลาวด์ค่อนข้างเยอะ เราก็จะเลือกใช้งานในปริมาณที่เยอะเสียค่าใช้จ่ายในปริมาณที่แพง แต่ว่าในบางครั้งถ้าเราไม่ต้องการที่ใช้บริการเยอะ เราก็สามารถที่จะลด การใช้งานตรงนั้นได้ ซึ่งถือว่ามีการยืดหยุ่น ซึ่งในระบบจริงๆที่เราเซตขึ้นมาเราไม่สามารถที่จะทำตรงนี้ได้ ส่วนต่อมาในประเด็นหนึ่งของประโยชน์ก็คือความปลอดภัย ค่อนข้างสูง อย่างที่ พูดไว้คลาวด์อาจ เป็นบริการที่ผู้ให้การได้ทำระบบเพื่อป้องกัน การโจมตีหรือแฮกเกอร์ไว้ ซึ่งสามารถที่จะทำให้ข้อมูลของเราที่เก็บไว้ที่คลาวด์มีความปลอดภัยค่อนข้างสูง การใช้คลาวด์เพื่อการศึกษาเรามีการนำคลาวด์มาใช้เพื่อการศึกษากันค่อนข้างเยอะมากในปัจจุบันนี้ ในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียนการสอน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแหล่งข้อมูลที่เอาไว้ในการศึกษา หรือการนำคลาวด์เพื่อมาผลิตสื่อ รวมทั้งการใช้ e-learning แบบคลาวด์ หรือแม้กระทั่งการทำงานทางด้านกราฟิก ก็สามารถที่จะใช้ซอฟต์แวร์จากคลาวด์โดยที่ไม่ต้องมีการติดตั้งได้ ซึ่งผมจะยกตัวอย่างดังนี้ คลาวด์ที่เราถูกนำมาใช้เพื่อการศึกษาโดยส่วนใหญ่นะครับ คงไม่มีใครรู้จัก คำว่า Google Application เพราะว่าการบริการของ Google มีรูปแบบที่ชัดเจนคือฟรี และมีบริการเป็นแอปพลิเคชันค่อนข้างหลากหลาย อย่างที่เราจะใช้กันบ่อยๆ ก็คือการเก็บข้อมูลใน Google Drive การพิมพ์งานเอกสารผ่าน Google Doc แม้กระทั่งการทำแบบสอบถามออนไลน์โดยการใช้ Google Form การใช้ Google เพื่อการศึกษาสามารถที่จะมีกลุ่มของอุปกรณ์แอปพลิเคชันที่ใช้หลายๆประเภท ไม่ว่าจะใช้สำหรับในการทำงาน หรือในกลุ่มที่ใช้สำหรับในการเชื่อมต่อผู้ใช้สามารถที่จะสื่อสารถึงกันได้ หรือการที่เอามาใช้ในการวางผังหรือออกแบบการทำงานขององค์กร ก็จะมีแอปพลิเคชันมาทำงานในส่วนนี้ รวมทั้งสามารถที่จะประยุกต์เพื่อที่จะสร้างแอปพลิเคชันใหม่ๆขึ้นมาได้ เหล่านี้เป็นต้น อย่างตัวแรกที่จะพูดถึงสำหรับในตัวแอปพลิเคชันของ Google ก็คือ Google Drive ซึ่งทุกคนอาจจะคุ้นเคยสำหรับบริการในการเก็บข้อมูล ใน Google Drive นี้ก็จะมีส่วนที่จะใช้สำหรับในการจัดการเรื่องของเอกสาร ก็คือในเรื่องของ Google Doc ซึ่งจะมีโปรแกรมหลักๆให้ก็คือ Google Document Google Sheet Google Slide หรือ Google Form แม้กระทั่งโปรแกรมที่ใช้สำหรับในการวาดภาพ เหล่านี้เราสามารถที่จะใช้บริการแบบฟรีๆ แล้วข้อดีก็คือเหล่านี้ก็คือจะสามารถเปิดได้จากทุกเครื่องที่สามารถเข้าอินเทอร์เน็ตได้ ส่วนต่อมาก็จะเป็นบริการหนึ่งที่เรามักจะใช้กันก็คือบริการในการที่จะเข้าไปศึกษาวิดีโอที่อยู่บนคลาวด์ของ YouTube ซึ่งจะมีวิดีโอสำหรับการศึกษามากมาย หรือแม้กระทั่งในตัว YouTube เองก็จะมีเครื่องมือในการตัดต่อนะครับ หลายคนอาจจะเคยเข้าไปใช้ในการตัดต่อในการผลิตสื่อแบบง่ายๆ โดยการใช้คลาวด์ที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตนะครับสำหรับในการตัดต่อวิดีโอ หรือจะเป็นในเรื่องของ Vimeo นะครับ ก็จะเป็นตัวคลาวด์นะครับที่จะมีลักษณะใกล้เคียงกับ YouTube ที่ทุกคนสามารถที่จะเอาตัว วิดีโอไปเก็บไว้ แล้วก็เอามาใช้สำหรับในการจัดการเรียนการสอน หรือเอามาใช้สำหรับในการดูเพื่อความบันเทิงก็ได้ ต่อมาครับ ตัวนี้จะเป็นคลาวด์อีกรูปแบบหนึ่ง ที่สามารถเอาไปใช้ในการเก็บ PowerPoint PDF ทุกคนสามารถที่จะอัปโหลดตัว PowerPoint PDF แล้วเอาขึ้นไปไว้บนคลาวด์ ข้อดีก็คือทุกคนสามารถที่จะเข้าถึงได้ ผู้เรียนสามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูลตรงนี้ ที่ครูผู้สอนสามารถเอาอัพขึ้นไปไว้ในตัว SlideShare นอกจากนั้นทุกคนก็สามารถที่จะอัปโหลดข้อมูลไปเก็บไว้ แล้วไปเปิดที่ไหนก็ได้ บริการต่อมานะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ การสร้างสื่อ e-book นะครับ ในเว็บคลาวด์ที่ชื่อว่า issuu.com issuu.com ก็จะเป็นตัวที่สามารถทำ e-book แบบง่ายๆ โดยการ อัพตัวไฟล์ PDF ขึ้นไป แล้วรูปแบบเอกสารก็จะเป็นเหมือนหนังสือ e-book โดยไม่ต้องที่จะมาต้องใช้โปรแกรมอะไรในการสร้างเลย เหล่านี้ก็จะทำให้เกิดการ น่าสนใจสำหรับเอกสารที่จัดทำ หรืออีกประเภทหนึ่งก็คือจะเรียกว่า Flip HTML5 อันนี้ก็จะผลิต e-book แบบ HTML5 สามารถเปิดผ่าน mobile application ได้ ทุกค่ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลาวด์ที่ใช้สำหรับในการผลิตสื่อ นะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นการใช้คลาวด์สำหรับในการจัดทำ e-learning ทุกคนคงเคยรู้จัก Moodle ซึ่งจะเป็นระบบ LMS ที่เราใช้ในการผลิตสื่อ e-learning นะครับ เพื่อรองรับการบริการจากผู้ใช้จำนวนมากมาย เราสามารถที่จะนำมาทำเป็นระบบคลาวด์ที่รองรับการเข้าถึงจำนวนมากได้ แล้วในตัวบทเรียนนี้ก็สามารถที่จะ ทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ และก็สามารถที่จะเข้าถึงมีการตรวจสอบผู้เรียน ลักษณะของการเข้าถึงที่เราใช้ตัวบทเรียน e-learning แบบคลาวด์ก็คือเราสามารถที่จะนำคอนเทนต์ในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เนื้อหาที่เป็น PDF เป็นวิดีโอ เป็นไฟล์เสียง เป็น SCORM นะครับ เอาไปขึ้นไว้บนคลาวด์แล้วผู้เรียนก็สามารถที่จะเข้าถึงผ่าน device ต่างๆ ได้ อีกอันนึงก็จะเป็น คลาวด์ที่เป็นลักษณะของ e-learning ที่เป็นที่นิยมอีกรูปแบบหนึ่ง อันนี้จะเป็นลักษณะของการจัดการเรียนรู้แบบ MOOC ที่จะเป็นระบบที่รองรับการเข้าถึงไม่ จำนวนมากมาย นะครับ การทำระบบตรงส่วนนี้ก็จะเป็นลักษณะของ Cloud Computing เช่นเดียวกัน ระบบนี้ก็เรียกว่าระบบ SX ซึ่งจะมีไว้สำหรับบริการให้ครูอาจารย์เข้าไปสร้างบทเรียน และก็จะให้ผู้เรียนเข้าไปเรียนได้ และผู้เรียนสามารถที่จะตรวจสอบผู้เรียนได้จากการแจ้งคะแนนมาจากระบบ ส่วนการทำงานของคลาวด์ที่เป็นพวกโปรแกรม สมัยก่อนถ้าใครทำงานเกี่ยวกับโปรแกรมไม่ว่าจะเป็น Photoshop ไม่ว่าจะเป็น Illustrator อะไรต่างๆ เราคงจะต้องลงโปรแกรมกันอย่างมากมายกว่าจะติดตั้งได้ รวมทั้งโปรแกรมบางตัวก็จะต้องเสียตังค์ด้วย แต่จะมีบริการของโปรแกรมที่ติดตั้งบนคลาวด์ที่มีลักษณะการทำงานเหมือนกับโปรแกรมที่กล่าวถึงไป ซึ่งจะมีความง่ายก็คือถ้าเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ก็สามารถที่จะเข้าไปออกแบบ แล้วก็ไปใช้งานได้คล้ายๆกับโปรแกรมกราฟิกโดยทั่วไป โปรแกรมนี้ก็คือโปรแกรม Sumo Paint ซึ่งทุกคนสามารถที่จะเข้าถึงได้ แล้วก็ไปทำงานในลักษณะของ Photoshop ในโปรแกรมที่ลักษณะคล้ายๆกันในการตกแต่งกราฟิกก็คือโปรแกรม Pixlr Editor ตัวนี้จะมีลักษณะคล้ายๆกับตัว Sumo Paint ก็คือมีความสามารถคล้ายๆกับ Photoshop โดยที่เราไม่ต้องที่จะต้องติดตั้งโปรแกรมอะไรทั้งสิ้น ลักษณะการทำงานก็คล้ายๆ Photoshop ทุกประการ แล้วก็มีเอฟเฟกต์อะไรต่างๆ ที่ผู้ใช้สามารถที่จะทำงานได้ในระดับที่มืออาชีพได้เช่นเดียวกัน สรุป Cloud Computing ก็คือการใช้ซอฟต์แวร์ ระบบและทรัพยากรของผู้ให้บริการผ่านอินเทอร์เน็ต ตามความต้องการของผู้ใช้ด้วยเทคโนโลยี Virtualization ซึ่งผู้ใช้สามารถที่จะเข้าถึงได้ผ่านอินเทอร์เน็ตโดยทั่วไป การบริการของ Cloud จะมีอยู่ 3 ประเภทนะครับ ก็คือจะเป็นในเรื่องของ Software as Service ซึ่งจะเป็นบริการที่เราใช้บ่อยมากที่สุด ส่วนที่ 2 ก็คือเป็น Platform as Service จะเป็นสำหรับนักพัฒนาโดยทั่วไป และประเภทที่ 3 ก็คือ Infrastructure as Service ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นในเรื่องของโครงสร้างในการจัดทำคลาวด์ทั้งหมด รูปแบบของการให้บริการของคลาวด์จะมีทั้งหมดอยู่ 4 โครงสร้าง ก็คือ private cloud อันนี้จะเป็นคลาวด์ส่วนตัวสำหรับองค์กร Public Cloud ก็จะเป็นคลาวด์สาธารณะที่มีผู้ให้บริการโดยทั่วไปอย่างเช่น Google Hybrid Cloud ก็จะเป็นการผสมผสานระหว่าง Private Cloud และก็ Public Cloud ที่สามารถทำงานอย่างอิสระต่อกัน และก็มีบางส่วนที่สามารถมาทำงานร่วมกันได้ สุดท้ายก็คือ Community Cloud ก็คือเป็น Cloud ที่ออกแบบมาเฉพาะกลุ่มที่จะใช้สำหรับการแก้ปัญหาหรือการทำงานเฉพาะกลุ่มเท่านั้น ส่วนประโยชน์ของ Cloud ก็คือเราจะเห็นได้ชัดก็คือลดต้นทุนไม่ต้องลงทุนทางด้านฮาร์ดแวร์ และสามารถที่จะยืดหยุ่นในการให้บริการได้ เรามีความต้องการใช้มาก เราก็ใช้บริการมาก หรือถ้ากรณีที่เราไม่ต้องการใช้บริการ เราก็สามารถที่จะลดการใช้คลาวด์ลงมาได้ และมีความปลอดภัยค่อนข้างสูง และสุดท้ายก็คือการนำ Cloud Computing มาใช้สำหรับในการศึกษา เราสามารถที่จะนำ Cloud Computing มาใช้เพื่อการเรียนการสอน ยกอย่างเช่น เราสามารถนำเอา Google Apps ซึ่งเป็นบริการจาก Google ฟรีๆ มาใช้สำหรับในการจัดการเรียนการสอน หรือการจัดการผลิตสื่อเกี่ยวกับวิดีโอที่ใช้ YouTube ในการตัดต่อวิดีโอ แล้วก็อัพขึ้นคลาวด์สามารถที่ใช้งานได้เลย หรือแม้กระทั่งการสร้างสื่อแบบ e-book เราไม่ต้องติดตั้งโปรแกรม เราสามารถที่จะใช้คลาวด์ที่มีให้บริการในการที่จะอัพข้อมูลเนื้อหา แล้วโปรแกรมก็จะแปลงให้อยู่รูปของ e-book ให้เราสามารถใช้งานได้ทันที และ การนำมาใช้สำหรับในการทำ e-learning จะมีบริการคลาวด์ไม่ว่าจะเป็น Moodle หรือ SX ที่ให้ผู้สอนสามารถเข้าไปใช้ในการสร้างบทเรียน e-learning หรือให้ผู้เรียนสามารถเข้าถึง e-learning นั้นได้ ซึ่งระบบนี้ก็สามารถเข้าถึงทุกเวลาและรองรับผู้เรียนจำนวนมากมายที่จะเข้าถึงเนื้อหานั้นได้ และนอกจากนั้นยังสามารถใช้งานทางด้านงานกราฟิกได้ด้วย เราไม่จำเป็นที่จะต้องลงโปรแกรมอีกแล้ว เราสามารถที่จะใช้โปรแกรมบนคลาวด์เพื่อสะดวกในการทำงาน ก็ จบในการที่จะประยุกต์ใช้ Cloud Computing เพื่อการจัดการศึกษา หวังว่าครูอาจารย์ทุกท่านสามารถที่จะ นำเอาคลาวด์ไปใช้ประโยชน์ในการจัดการเรียนสอนสำหรับผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ต่อไปครับ